สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างวินรถมือสองนะครับก็วันนี้นะครับมีรถมือสองมาให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกวันนะเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เวลาดีๆเราก็จะมาเจอกันนะ นี่นะครับอยู่ข้างหลังผมนะครับเป็น Honda Accord นะครับนะ โอเคเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมขอกลับกล้องรีวิวเลยดีกว่าเนาะไปครับ นี่นะครับก็ เป็นรถเก๋งนะครับ มือสองราคาถูกนะ เป็น Honda Accord นะครับคันนี้ อ่าเป็นป้ายกรุงเทพนะครับพลสามสามหนึ่งแปดกรุงเทพนะ สีสวยนะครับคันนี้นะ อ่าเดี๋ยวมาดูภาษีนิดนึงนะครับ นี่นะภาษีที่รถไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะครับนี่นะ สองห้าหกสี่นะอันนี้ขาดขาดไม่เกินนะครับ เล่มทะเบียนนะครับนี่นะคู่มือจดทะเบียนชุดโอนครบนะครับคันนี้สามารถโอนได้นะ นะครับชุดโอนครบนะอ่าเดี๋ยวก็มาดูวันจดทะเบียนของคันนี้หน่อยนะครับ วันที่สิบเก้ามิถุนายนสองห้าสี่ศูนย์นะ นี่นะครับ ก็เบนซินนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดู สีรอบๆคันกันก่อนนะ อันนี้ สีสวยนะครับคันนี้สีเงาๆเลยนะ กระจกดีครับกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับนี่นะ คันนี้พร้อมใช้นะครับ วิ่งทางไกลได้ไม่มีปัญหานะ อ่า สภาพสวยนะครับ ตอนนี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอเมืองนะ นี่นะครับ สภาพภายนอกสวยๆเลยคันนี้นะ อืม ยางดีด้วยนะครับนี่นะ อ่า ยางใหม่เลยครับ ทั้งสี่เส้นเลยทีเดียว นะแม็กเดิมๆนะครับนี่นะเดี๋ยวดูข้างหน้านะครับนี่นะ ยางดอกเหลือๆเลยทีเดียวครับ อันนี้เป็นแม็กเดิมๆนะ รถพร้อมใช้งานนะครับ นี่นะ เดี๋ยวพามาดูภายนอกก่อนเนาะ สภาพภายนอกก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นท้ายสองก้อนนะครับนี่นะ ชื่อรุ่นของเขานะครับ Accord อี เอ็กซ์ ไอ นะ นี่นะครับ ท้ายสองก้อนนะ ฉายาของเขานะครับ กระจกดีครับกระจกไม่แตกไม่ร้าว สีสวยเลยครับคันนี้เงาๆเลย สำหรับใครที่หาอยู่ผมว่าคันนี้ พร้อมใช้งานมากนะครับ เนี่ยครับแม็กเดิมแต่ว่ายางนี่ ดอกนี่เหลือๆเลยครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้เนาะอ่าเดี๋ยวพามาดูภายในสักหน่อยนะครับ อืมคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ นะครับภายในครับเป็นโทนสีเทานะครับนี่ครับสวยๆเลยครับเบาะหนังนะเบาะดีนะครับคันนี้ อ่ารถเขาใช้งานอยู่นะคันนี้ นี่ครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์สักหน่อยนะครับ เลขไมล์นะครับ อยู่ที่สี่แสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบห้านะ นี่นะครับ Honda Accord เป็นเกียร์ออโต้นะครับเบรกมือใช้ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาลอง ขับขี่กันสักหน่อยเนาะ นี่นะครับ นี่ครับเปิดกุญแจมาแอร์เย็นเลยทีเดียวครับ มีเครื่องเสียงด้วยนะคันนี้ อ่า อ๋อนี่ติดเครื่องแล้วนะครับติดง่ายนะคันนี้นะ อ่าติดเครื่องแล้ว ติดง่ายเดี๋ยวลอง ขับดูสักหน่อยเนาะ อืมครับ นี่ครับ นี่นะครับหน้าจอนะ อ่า รอบขึ้นนะครับนี่ ใช้งานได้ครบ ทุกอย่างนะคันนี้ ภายในก็โอเคนะครับ เห็นเราวิ่งดีอยู่ ระบบไฟติดทุกจุดนะนะครับเป็นไฟเลี้ยว อ่าใช้ได้ครับคันนี้ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอ เมืองนะนะครับสำหรับใครสนใจก็ อยู่ใกล้ๆก็มาดูรถก่อนได้นะครับนี่นะ โอ้ใช้ง่ายเลยแล้วรถเก๋งราคาหลักหมื่นนะ อืม แต่ว่าไมล์นี่ไม่ขึ้นนะครับเนี่ยนะ ไมล์ไม่ขึ้นแต่ว่าวัดรอบขึ้นนะครับ แต่เครื่องนิ่มนะครับ ช่วงล่างดีนึบเลยนะครับคันนี้ อ่า ไมล์ไม่ขึ้น พวงมาลัย power อยู่แล้วนะครับคันนี้เนาะ Honda Accord ท้ายสองก้อนนะครับ อย่าลืมนะครับกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ หารถมาให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกวันนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเวลาดีๆแบบนี้นะ เราก็จะมาเจอกันทุกวันนะครับ นะ โอ้นิ่มมากคันนี้ ช่วงล่างหนึบๆเลยนะครับ อืม ไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่า ก็นี่นะครับเครื่องยนต์ของเขานะเดินเบาไม่มีปัญหานะคันนี้ อ่าครับแต่นี่เครื่องวิ่งทางไกลมานะมันร้อนนะถ้ามันร้อนไม่ควรเปิดนะครับนะนะ อ่านี่นะ นี่ครับ อืม เครื่องดีครับคันนี้ไม่มีสะดุดเลยนะ วิ่งทางไกลได้ไม่มีปัญหาครับคันนี้ นะ เครื่องก็จะประมาณนี้นะ อืม ก็สำหรับ Honda Accord คันนี้นะครับรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอเมืองนะครับนะ ก็ เจ้าของนะครับก็เปิดไว้ที่ห้าหมื่นเก้าพันนะราคาถูกมากนะห้าหมื่นเก้าพันนะครับนะรถวิ่งทางไกลได้ไม่มีปัญหาเนาะ นะครับสีสวยด้วยนะครับคันนี้นะราคาห้าหมื่นเก้าพันนะครับนะ ก็สามารถโอนได้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับคันนี้นะครับเป็นรถปีสี่สิบนะครับเครื่องสองพันสองนะ นะครับ ก็ Honda Accord ท้ายสองก้อนนะครับฉายาของเขาเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของรถนะครับไว้ที่ชื่อคลิปนะยังไงก็โทรมาคุยกับเจ้าของรถก็ได้โดยตรงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันเองก่อนยังไงกดติดตามไว้เลยเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ